สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ครีมจะพามาทำผัดกะเพราหมูติดมันนะคะ เมนูนี้คงเป็นเมนูที่ใครๆหลายๆคนคงจะชอบกันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆค่ะ วัตถุดิบใช้ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกให้นำกระเทียมมา7กีบนะคะ พริกแห้ง7เม็ดนะคะ หรือใครชอบเผ็ดก็ตามชอบค่ะ จากนั้นเราก็จะโขลกให้เขาพอหยาบๆนะคะ ให้เราตั้งหม้อนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ จากนั้นให้เทน้ำมันประมาณ1ทัพพีนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะเทเครื่องที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไป เราจะโขลกให้หยาบประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะผัดจนเครื่องเราหอมเหลืองดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่กระเทียมเหลืองหอมได้ที่นะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมได้ที่มากเลยค่ะ พอกระเทียมเหลืองหอมได้ที่นะคะ จากนั้นเราก็จะเติมหมูลงไปค่ะ เราจะใช้เนื้อหมูติดมัน5ขีดนะคะ จากนั้นเราก็จะผัดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พอผัดจนหมูสุกประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเติมซีอิ๊วดำ1ช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็จะคนเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเติมซอสหอย2ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเติมน้ำประมาณ200 ml นะคะ เติมชูรส1ช้อนชานะคะ หรือตามชอบค่ะ น้ำตาลครึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็จะชิมนะคะ ปรุงรสตามชอบค่ะ พอได้รสตามชอบนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมใบกะเพราค่ะ เราจะใช้1กำมือนะคะ หรือตามชอบของแต่ละคนค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดให้เข้ากันดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะปิดไฟค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากค่ะ วัตถุดิบใช้ไม่เยอะนะคะ หอมกลิ่นเครื่องเทศมากค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ครัวแม่ครีมด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้แม่ครีมด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ